นี่ โอ้ได้หลายตัวนะเนี่ยบอกให้ เนี่ย นี่นะครับ วันนี้ปลางดก่อนกินปูนะอย่างที่บอกไว้นะครับ สวัสดีครับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็ไปอีกวันหยุดหนึ่งนะที่หยุดสุดท้ายดูสีเสื้อสีแดงนะ ไม่ต้องบอกว่าวันหยุดอะไร <coughs> นะครับแล้วก็ วันนี้ก็พามาเที่ยวที่สวนสัตว์เหมือนเดิมนะ เมื่อคืนนี่ที่ปักเบ็ดไว้ปลากระดี โอ้ปลายังอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไปเช้าเนี้ยผมผมมาดูนะผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผมไม่ถ่ายไว้มันก็มีมันมีมันมันได้มาตัวหนึ่งแต่มันตายนะครับ มันน่าจะพันตายเลยล่ะ ตัว ตัวเล็กกว่านิดนึง เดี๋ยวว่าหมานเจ้าที่ให้แล้วนะครับตอนนี้ผมทำเป็น แดดเดียวเลยนะครับ ตากแดดไว้อยู่เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าปลากระดีเนี่ยสุดยอดจริงนะรู้แล้วรู้แล้วนะตอนนี้เนาะเหยื่อปลากระดี แต่มันต้องทอดแหวอันดับแรก นะครับเดี๋ยววันนี้ กิจกรรมแรกก็คือมาให้อาหารปลานะครับอันที่สองนี่ แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาเอาปลามาทำก่อนเนาะ แต่ดีกว่าปลาปลามันคงจะเพิ่งตายนะครับ มันก็เลยเป็น มันก็เลยแบบไม่ไม่มีไม่มีอะไรมากินด้วยนะถ้าปกติเสร็จเลยพวกปูพวกหอยพวกอะไรกินหมดเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ ยกรอบนี่มันต้องยกแล้วมั้งแล้วก็วันนี้เดี๋ยวให้ดู ที่บอกไว้ว่าปูนานี่ โอ้ได้หลายตัวนะเนี่ยบอกให้ เนี่ย นี่ปูนามีตัวใหญ่ๆด้วยเห็นไหมฮะเนี่ย ตัวไซส์งามๆเลย โอ้ สบายละ ไม่ได้มีปลาก็มีปูก็มีนะเลือกกินได้เลยแต่ ปูถ้าไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวเอาผักตบชวามีเยอะเยอะ เอาใส่ไว้เป็นกอเลยนะครับแต่ไม่ใช่ให้ถึงปากถังนะมาออก เขาจะไม่ได้กัดกันกินกันนะครับเคยเลี้ยงอยู่เลี้ยงปูนาโอ้โห ในนานที่เขาใช้ย่อยเนี่ยนะครับแต่มันรกผมขี้เกียจลงไป งูเหลือมก็เยอะตัวเงินตัวทองก็เยอะไง โอ้ตัวใหญ่ออกต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยวอย่ารอ นะฮะดูบรรยากาศก่อนนะเสียงจะดังหน่อยเพราะว่าติดกับสายงานก่อสร้างนะครับ เขาก็ยังเร่งทำอยู่เนาะจะเสียงดังเครื่องมือดังนะ ผมก็พยายามจะพูดดังๆ ตอนนี้น้ำมันลดลงไปแล้วนะครับ สังเกตว่า อ่าตอนนี้เห็นไหม ตลิ่งนุ่นไม่เคยเห็นวันนี้เห็นแล้วลงรวบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว ไม่แน่นะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกแป๊บหนึ่งนะผมมาทำภารกิจนี้เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่ง ถ้าแห้ง ทอดแหแม่งเลย <laughs> ปักเบรกโคเวปักเบรกคืนนี้คง ไม่แน่ใจนะครับว่าจะปักได้เปล่าดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าผมก็ วันพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วนะครับเออ งาน มันหยุดสองวันเงี้ยไปมันก็ยุ่งนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะต้องทำอะไรก่อนเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม บ่ายสองนะครับ บ่ายสาม มานั่งสังเกตดูปลานะ ทอดแหดีไหมวันนี้ป๋ามานะครับป๋าแกมาเที่ยว สามปีแล้วนะป๋าไม่ได้มาครั้งนี้แกก็เลยจะมาดู เดี๋ยวผมจะหาจอบบ่อน ปลาสักหน่อยน้ำมาขุ่นๆส่วนใหญ่มันไปออกตรงสะพานที่มันหักอะครับ มันน่าจะมาอยู่ในกระชังหมด บัวก็ถอนหมดเนาะ ออกเยอะมากเลยในกระชังนี่ปลาทั้งนั้นเลย ออกบางส่วนตรงนี้นะ กับท้ายๆนู่นอ่ะมันลึกตรงนั้นมันลึกปลาจะเยอะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะกล้องถ่ายตรงนี้ ไม่รู้ทันหรือเปล่าไม่รู้ทันหรือเปล่า ไม่รู้ทันหรือเปล่า โอ้ยไม่ทัน ขุ่นๆอย่างนี้เดี๋ยวสุ่มเลยดีมั้ง เดี๋ยวถ้ามีตัวจะโดดครับ มีตัวโดดงมเลย ไม่ work เลย ออกตรงกลางหมด สุ่มอีกที่หนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวสุ่มตรงนี้ โอ้ ถ้าสุ่มไม่ สุ่มรอบนี้ไม่ได้เดี๋ยวพักก่อน นะ เดี๋ยวค่อย รออีกทีตอน ช่วงเย็นอะ ไม่หมานเลยครับวันนี้ <laughs> พักก่อนพักก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกันครับ น้ำลึก โอ้ มีแต่ใบไม้หญ้าเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ ไม่หมานเลยวันนี้ ปลาไปอยู่ใต้กระชังหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเรายังมีปลาอยู่นะ คงจะพอนะครับ ไม่เอาแล้ว <laughs> น้ำลึกมากเลยเมื่อกี้ลงไปโอ้โห มันมีปลาอยู่แต่ไม่ทันมันเพราะมันลึกแล้วก็ใต้มันเป็นโคลนเป็นเลนแบบปีใบไม้เต็มอ่ะ งมไปสองรอบแล้ว ไม่ไหวไม่ถึงมัน มันมุดออกไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวมาเจอนะครับ นี่นะครับ วันนี้ปลางดก่อนกินปูนะอย่างที่บอกไว้นะครับ ตอนเย็นมาเนี่ยทอดแหก็ไม่ได้ นะน้ำมันลึกด้วยนะครับก็เลยกลับมาเอาปูมาทำนี่ จะตำน้ำพริกปูนานะครับ ผมคิดว่าเครื่องปรุงไม่ต้องบอกนะว่าทุกคนอาจจะทำเก่งกว่าผมเนาะ แต่รับรองอร่อยแน่นะ ปูตัวใหญ่ครับดูดิโอ้ยเดี๋ยวผมก็จะแกะตำนะครับ รับรองอร่อยห่อในเย็นนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะครับ มาแล้วเมนูเย็นนี้นะครับ อันนี้เอาผักชีใส่นะเนี่ย โอ้ย ต้องตำให้ละเอียดหน่อยนะครับนี่ผมตำนานมากเลยนะเนี่ย ตำจน ละเอียดจนมันรู้ว่ามันไม่มีกากติดอ่ะ โอ้ย ผมทำสูตรเหนือผมนะนี่พริกหนุ่ม ตีนมันเนี่ยอย่าทิ้งนะกล้ามนี่กล้ามนี่กล้าม กล้ามกล้าม เดี๋ยวกิน พวกนี้ขาขามันเนี่ยเดี๋ยว ทอดกรอบดูทอดกรอบดูนะ ลองดูเนาะเดี๋ยวมันอร่อยส่วนผักนะครับ นี่ มาจากสวนนะครับผักบุ้งนะเก็บจากในนา แล้วก็ถั่วยาวเนาะ เดี๋ยวก็ ต้มผักบุ้งนะต้มเลยไม่ต้องลวกต้ม ใส่เกลือไปใส่ น้ำปลาร้าไปด้วยหน่อยนึงนะโอ้โหต้มให้สุกนะมากินกับเนี่ย อู้อร่อยครับ แต่ผมใส่มะแหลบด้วยนะ รู้จักกระเปล่า เออใส่มะแหลบด้วยนะครับ แล้วก็ พริกหนุ่มนะใครชอบเผ็ดก็พริก พริกแดงพริกเขียวอะไรใส่เพิ่มไปด้วยนะ ส่วนอันนี้กระดองมันนี่เดี๋ยว เขาขายแพงนะสามสี่ร้อยเขาว่า โลงนะ ไม่น่าเชื่อเลยปูจะ กี่ตัวเนี่ยเมื่อกี้ มันถมกันเนาะ ตำไม่หมด นะครับ แต่อร่อยครับแนะนำเลย แต่เคล็ดลับปูนะ ปูนี่ถ้าได้มาปุ๊บเนี่ย เอาอย่า อย่าอย่าเพิ่งเอาไปต้มเลยนะ สงสารมันเนาะเอามาแช่นอกน้ำแข็งก่อนน้ำแข็งแช่น้ำเย็นๆมือจุ่มโอปุ๊บ ค่อยปูใส่นะครับมันก็จะ สลบภายใน เสี้ยววินาทีเลยนะครับ พอเราต้มน้ำเดือดเดือดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ก็ใส่น้ำปลาร้าด้วยใส่เกลือไปนะ ไปใส่ผงนัวอะไรก็ได้ ใส่ด้วย น้ำเดือดปุ๊บก็เอาปูใส่นะครับ ปิดต้มนานๆเลยนะครับ ลองมาแกะ เนาะ อร่อยเวอร์ นะแนะนำนะครับ ผักก็เก็บเองนะ วันนี้กินง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆน้องวันนี้รู้สึกว่ามีคนเข้ามาชมและติดตามเยอะวันนี้ก็ไปทอดแหก็ไม่ได้อะไรเนาะก็ ยังมียังมีปูอยู่มีผักอยู่นะครับ กินปลาบ่อยก็เบื่อเนาะกินปูบ้างนะ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตั้งน้ำมันทอดกรอบเลยนะ ก็มีคนเข้ามาดูเยอะแล้วก็กดติดตามเข้ามานะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่กดติดตาม คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับวิถีชีวิตนะบ้านๆนะใคร แวะผ่านมาก็จะมาก็มานะครับอยู่ชลบุรีนะฮะเครือสาพัฒน์ มาเที่ยวแวะหาได้เนาะ แล้วเจอกันนะครับพยายามจะทำคลิปใหม่ๆนะ ที่มันดีกว่านี้ขึ้นนะครับขอบคุณจริงนะครับเป็นเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเนาะเป็นเพื่อนกันก่อนครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวก่อนวันนี้ก็จะรีบทำข้าวกินข้าวแล้วหิว กินมื้อเดียวเองนะครับวันนี้ นี่จะมื้อที่สองแค่นั้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ